สวัสดีหมู่เฮาชาวคริปโตทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันพฤหัสที่ หก มีนาคม ภาพรวมตลาด BTC ตอนนี้ค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อวานนะ โดยเช้านี้ BTC ปิดแท่ง day ไปบวก สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์สงสัยที่ขึ้นมาคงรอข่าวการประชุมวันศุกร์นี้อยู่แน่ๆเลย Total Liquidation ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสายซิ่งกว่า แปดหมื่นห้าพัน คนพอร์ตหายไปมูลค่ากว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์ Bitcoin อี ที เอฟ Flow อัปเดตล่าสุดยังมีข้อมูลแค่ หนึ่ง เจ้านะครับ นั่นก็คือตัวของ Bitwise ขายไป หกจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ในฝั่ง Ethereum อี ที เอฟ ตอนนี้มีข้อมูลแค่ หนึ่ง เจ้าเช่นเดียวกันนะครับ Grayscale ขายออกไปกว่า หกสิบสามจุดสาม ล้านดอลลาร์ Fear and Greed Index วันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า จากเมื่อวาน ยี่สิบ เพิ่มขึ้นมา ห้า หน่วย โดยตัวเลขดัชนีค่อยๆ เพิ่มขึ้นมาพร้อมกับราคา Bitcoin เลยก็ว่าได้ แต่ตลาดก็ยังอยู่ในฝั่งของความกลัวสุดขีดเช่นเดิม ในฝั่ง เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ครั้งถัดไปนะครับเหลือแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้น โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ในตลาดยังมองว่าเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ย ส่วนอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์มองว่าเฟดจะลดดอกในการประชุมครั้งถัดไป วันนี้มาอัปเดตรายชื่อในการประชุมสุดยอดคริปโตในวันศุกร์ที่จะถึงนี้กันสักนิดนึงนะครับ โดยเมื่อวานเราได้พูดไปบางส่วนแล้ว ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูของ อี พี ที่ สิบห้า เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ โดยแขกที่คอนเฟิร์มแล้วที่เพิ่มจากเมื่อวานนั่นก็คือเดวิดเบลลี่ ซี อี โอ ของ Bitcoin Magazine แมตต์ฮวงผู้ร่วมก่อตั้ง Paradigm ไมค์ซามานี Managing Partner ของ Multicoin Capital Zach Witkoff Co-founder ของ Trump Link World Liberty Financial Brian Armstrong ซี อี โอ ของ Coinbase วลาดเทเนฟ ซี อี โอ ของ Robinhood อาจุนเซที ซี อี โอ ของ Kraken Chris Marsalek ซี อี โอ ของ Crypto dot com และ Brad Garlinghouse ซี อี โอ ของ Ripple รายชื่อในฝั่ง White House ที่คอนเฟิร์มแล้วเพิ่มเติมจากเมื่อวานนะครับ นั่นก็คือมาร์คยูเอดะรักษาการประธานกลตสหรัฐ แคโรไลน์แฟมรักษาการประธาน ซี เอฟ ที ซี ส่วนรายชื่อที่ยังไม่คอนเฟิร์มเข้าร่วมงานเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ทั้งในฝั่งของผู้ประกอบการบุคคลสำคัญในฝั่งคริปโตนะ แล้วก็ White House นั่นเอง ก็จะมีแคทที่วูด ซี อี โอ ของ ARK Invest นะครับวิทลิกบูทริน Co-founder ของ Ethereum เจเรมี่อัลแล ซี อี โอ ของ Circle เปาโลอาโดอิโน ซี อี โอ ของ Tether ชาลฮอสกินสันผู้ก่อตั้ง Cardano อนาโตลียาโคเวนโกผู้ก่อตั้ง Solana มาร์คแอนเดอร์เซน Co-founder ของ Andreessen Horowitz แล้วก็เป็นนักลงทุนแรก ๆ ของ Ripple โดยฝั่งของทำเนียบขาวนะครับ ก็จะมี Howard Lutnick รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ สกอตต์เบเซนรัฐมนตรีการคลัง และแพมบอนดี้อัยการสูงสุดของสหรัฐนั่นเอง อย่างที่บอกนะครับ การประชุมศุกร์นี้บ้านเขาหรือประมาณวันเสาร์บ้านเราเนี่ยเป็นอีเวนท์ที่น่าจับตาเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการรวบรวมบุคคลต่างๆ ทั้งในฝั่งอุตสาหกรรมและฝั่งรัฐบาลเข้ามาหารือกฎระเบียบต่างๆ ให้หมู่เฮาชาวคริปโต นอกจากนี้รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ฮาวเวิร์ดลุตนิกได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ โดยเปิดเผยว่าทรัมป์จะประกาศ Bitcoin Strategic Reserve ในที่ประชุมทำเนียบขาวในงาน Crypto Summit นี้อีกด้วย โดยเจ้าตัวคาดว่าป๋าทรัมป์จะประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในนโยบายและแนวทางการกำกับดูแลเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีในสัปดาห์นี้ รวมถึงแผนการจัดตั้งกองทุนสำรองยุทธศาสตร์บิตคอยน์ด้วยนั่นเอง ซึ่งถ้ามีอัปเดตอะไร ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยว Crypto by efinanceThai จะมาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนข่าวถัดมาอยากพูดถึงประเทศแห่งแดนกิมจิอย่างเกาหลีใต้นะครับที่จะใกล้อนุมัติกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ เข้าไปทุกที หลังจากได้ศึกษาแนวทางจากญี่ปุ่นมาสักพัก โดยสื่อท้องถิ่นของเกาหลีใต้นะครับบอกว่ารัฐบาลกำลังจะพิจารณาการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ หลังจากศึกษาแนวทางจากญี่ปุ่นมานะ โดยเดิมทีประเทศนี้เนี่ยมีจุดยืนที่ระมัดระวังต่อสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการเปิดรับมากขึ้น นอกจากนี้ทางสำนักงานกำกับดูแลการเงินของเกาหลีใต้นะครับได้บอกว่าได้ศึกษาแนวโน้มการออกกฎหมายเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลของหน่วยงานบริการทางการเงินจากญี่ปุ่น และแบ่งปันข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในประเทศแล้วด้วย ทั้งนี้การหารือเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลในญี่ปุ่นนะครับคาดว่าจะดำเนินไปจนถึงครึ่งปีแรกของ สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่แผนร่างกฎหมายเนี่ยจะถูกจัดทำขึ้นนะแล้วก็ยื่นต่อสภาแห่งชาติในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งคิมโซยองรองประธานคณะกรรมการบริการทางการเงินของเกาหลีใต้นะครับเน้นย้ำว่าจะพิจารณาเรื่อง Bitcoin อี ที เอฟ แบบ spot อย่างรอบคอบพร้อมชี้ว่าหลายประเทศเช่นอังกฤษและญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังไม่ได้อนุมัติผลิตภัณฑ์การเงินประเภทนี้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวมองว่าถ้ามีการอนุมัตินะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้เม็ดเงินจากนักลงทุนไหลเข้ามาสู่ Bitcoin มากขึ้นนะครับและก็อาจจะช่วยส่งผลกระทบที่ดีต่อตลาดคริปโต สุดท้ายแล้วเกาหลีใต้จะให้ผ่านไหมเดี๋ยวทุกคนต้องมาคอยติดตามชมไปด้วยกันข่าวถัดมาอยากพูดถึงฝั่งของบริษัทจัดการสินทรัพย์กันบ้างนะครับโดยมีรายงานว่า Bitwise เนี่ยได้ยื่นเอกสาร เอส หนึ่ง ต่อกลตสหรัฐเพื่อขอจัดตั้ง Aptos หรือ APT ETF ซึ่งเอกสาร เอส หนึ่ง นะครับเป็นด่านแรกในการยื่นขอนะและถัดมาก็ต้องยื่นฟอร์ม สิบเก้า บี สี่ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ สอง ในการที่จะให้ เอส อี ซี รับไปพิจารณานั่นเอง นอกจากนี้ในวันเดียวกันนะครับยังมีข่าวว่า Canary Capital ก็ได้ยื่นเอกสาร เอส หนึ่ง เพื่อขอจัดตั้ง Axelar อี ที เอฟ เช่นเดียวกันหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาในช่วงเวลาประกาศนะครับเหรียญ APT ก็ราคาพุ่งขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนเหรียญ AXL ของ Axelar ก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตานะครับในมุมมองส่วนตัวแอดดมมองว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการยื่นขอ Altcoin อี ที เอฟ มากขึ้น เพราะเราก็เห็นแล้วว่าตัวของ เอส อี ซี รวมถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามาบริหาร ก็ได้เปิดกว้างสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตมากขึ้นนั่นเองจบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ คิดเห็นกันยังไงกับข่าวต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เสมอ สุดท้ายอย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วย จะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง และเช่นเคย ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยนะครับ จะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ถึงม้าจะวิ่งเร็วแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ